สวัสดีครับ
ดูดูดูแม่ดูแม่ดูแม่
ดูแม่หน่อย เอาไปไหนครับไปเดินไหมลูกเดินไหมเดินไหม
เดิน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 
เดินเดินเร็วลูกเดินเร็ว
ครับเดินเดินลูกเดินเดินไปนู่นเดินไปนู่น นะ
เดินเดินลูกเดินเร็วเร็วเร็ว อ๋อ ไปไหน จะเอ๋น้องโชน่ะเดินเดินเร็ว ไปหาปู่พญานาคเร็วไปเดินไปหาปู่พญานาคเร็วเดินมาเดินมา พี่บอยถ่ายเดี๋ยวหนูจะพาลูกเดินไปโชว์ปะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ให้ชั่วได้เดิน
หาแม่เร็ว แดงข้าวข้าว มานี่เร็วมานี่เร็ว ไม่เอาไม่จิ้มไม่จิ้มลูกเดิน น้ำปูเร็ว นั่นเน่สาธุปู่ยังไงสาธุครับ เด็กหอย น้ำปูปะ น้ำปูไม่เป็นไรมาลูกมาดูน้ำปูปะ ไปไหมกลัวเหรอ มาดูน้ำปูปะ ดูปูเร็วโอ้เขากลัวเขากลัว
ไปเดินไปนู่นไปดูแม่น้ำโขงหน่อยไป
พ่อครับ
เฮ้ยเฮ้ย Chogun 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 ไป พี่อัดเต็มเลยนะนี่อัดเต็มแม็กเลยนะนี่เอาวิดีโอเนี่ยค่อยไปตัดเอา
ไหน ไปดูริมโขงปะลูก
อุ้มอุ้มอุ้ม โชกุน นี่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 
โอ้ดูโขง สาธุเร็ว
อ่ะนิ่ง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  โชกุนครับ
ยิ้มให้พ่อ
โชเอ้ย
ยิ้มให้พ่อหน่อยโชว์ ยิ้มยิ้มยิ้มยังไงยิ้มยังไง ยิ้ม ยิ้ม save เลยพี่บอยเพราะว่ากลัวแบตหมดเอ้ยกลัวนั้นหมดความจำเต็มบันทึกเลย
บันทึกเลยวะ
ความจำจะเต็มเดี๋ยวค่อยบันทึกใหม่ ว้าวบรรยากาศสวยจังเลย พี่บอยเดี๋ยวนึง นี่
อ่ะโชกุน
ครับผม
จะเอ๊ะ นี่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 โชกุนโชกุนโชกุนดูข้างดูข้างดูข้างนี่นี่ดูแม่น้ำโขงเร็ว ดูแม่น้ำโขงเร็วจะเอ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย จุ๊บยังไง จุ๊บ โอเค
อ่าน่ะ